พระเยซูตรัสว่า ท่านทั้งหลายค้นดูในพระคัมภีร์ เพราะท่านคิดว่าในนั้นมีชีวิตนิรันดร์ และพระคัมภีร์นั้นเป็นพยานให้แก่เรา เพื่อได้ชีวิตนิรันดร์ เราต้องพบพระเจ้าผู้เสด็จมาสู่โลกนี้ในสภาพมนุษย์ค่ะ ชีวิตนิรันดร์ไม่ได้มอบให้กับทุกคริสตจักร แต่พระพรชีวิตนิรันดร์จะมอบให้ในที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ พระเจ้าทรงอยู่กับเราด้วยความโอ่อ่าตระการในศิโยน เมืองแห่งเทศกาล วันสะบาโต เทศกาลปัสกา เทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ เทศกาลเลี้ยงฉลองผลต้น เทศกาลเจ็ดสัปดาห์ เทศกาลแห่งเสียงแตร วันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่ และเทศกาลอยู่เพิง ทั้งหมดนี้คือเทศกาลแห่งชีวิตนิรันดร์ที่อยู่ในศิโยนค่ะ หนึ่งในเทศกาลเหล่านั้น เทศกาลปัสกาเป็นวันที่พระเยซูทรงให้ขนมปังกับเหล้าองุ่น และทรงเรียกว่าเนื้อกับโลหิตของพระองค์ ทั้งยังทรงสัญญาอีกว่าผู้ที่กินจะมีชีวิตนิรันดร์ เนื่องจากท่านเป็นกายเดียวกันกับพระเจ้า และเป็นบุตรของพระองค์โดยปัสกา เมื่อเห็นเลือดเนื้อของพระเจ้าในตัวท่านแล้ว ภัยพิบัติจึงไม่มาใกล้ท่าน พระเจ้าตรัสว่าเจ้าเป็นของเรา เปลวเพลิงจะไม่เผาผลาญเจ้า และน้ำจะไม่ท่วมเจ้า เหตุผลที่พระเจ้าทรงนำภัยพิบัติมา ก็เพราะผู้คนทั้งหลายได้ละทิ้งพระวจนะของพระเจ้า ท่านจะรอดได้ก็ต่อเมื่อท่านปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าของพระเจ้า หนทางแห่งชีวิตและประทานชีวิต บางคนกล่าวว่าเทศกาลปัสกายกเลิกไปแล้ว แต่พระเจ้าทรงบัญชาให้ประชากรของพระองค์ถือรักษาเทศกาลปัสกาเป็นกฎถาวร ปัสกาเป็นพระประสงค์สุดท้ายที่พระเยซูทรงทิ้งไว้ก่อนที่จะสิ้นพระชนม์บนกางเขนค่ะ เพื่อนำสัจธรรมปัสกาแห่งพันธสัญญาใหม่ที่ทำให้เรามีชีวิตนิรันดร์ด้วยการกินเนื้อของพระเจ้าผู้ทรงเป็นอมตะ พระเยซูจึงเสด็จมาเมื่อ สองพัน ปีก่อน และเสด็จมาอีกครั้งในสมัยนี้ ฝ่ายเราต้องประกาศพระคริสต์พระอันซังโฮงผู้ทรงนำปัสกาแห่งพันธสัญญาใหม่มาและทำให้คนทั้งหลายเชื่อในพระองค์ ในอิสยาห์บทที่สองข้อที่สองถึงสามพระคัมภีร์บางฉบับบันทึกไว้ว่าประชาชาติทั้งสิ้นจะหลั่งไหลไปที่ศิโยนไปยังเยรูซาเล็มเพื่อเรียนวิถีแห่งชีวิต สอดคล้องกับพระวจนะนี้บรรดาประชาชาติต่างพากันโบยบินมายังเกาหลีเหมือนนกพิราบพวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานจากภาวะขาดแคลนอาหารที่อดฟังพระวจนะแห่งชีวิตนิรันดร์แต่เมื่อพระเจ้าทรงนำปัสกามาที่เกาหลีประเทศตะวันออกสุดปลายแผ่นดินเขาทั้งหลายก็มาแสวงหาพระเจ้าเพื่อขอพระคุณแห่งความรอดโดยกล่าวว่าเราจะไปด้วย ในสมัยโนอาห์พระเจ้าตรัสว่าจงเข้าไปในนาวาและในปัจจุบันพระองค์ตรัสว่าจงหนีไปที่ศิโยนก่อนที่ภัยพิบัติจะมาถึง ศิโยนเป็นนาวาแห่งความรอดที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ เราต้องแสวงหาพระเจ้าผู้สถิตในศิโยน ในศิโยนพระเจ้าเสด็จมาในพระนามว่าพระอันซังโฮงและทรงกลืนความตายเสียเป็นนิจด้วยปัสกาแห่งพันธสัญญาใหม่ คนทั้งหลายต่างรอคอยพระองค์ผู้ทรงนำสัจธรรมแห่งชีวิตนิรันดร์มาและพระเจ้าเสด็จมาสู่ศิโยนพร้อมกับสัจธรรมแห่งชีวิตคือเทศกาลปัสกาที่ปิดซ่อนอยู่ในพระคัมภีร์ค่ะ ฉะนั้นเราเป็นผู้ที่ได้รับพระพรมากเพียงใดคะ ขอให้เราประกาศถึงพระพรที่ประทานในศิโยนให้คนเป็นอันมากเพื่อที่พวกเขาจะได้รับความรอดด้วยกันนะคะชีวิตมนุษย์เป็นเหมือนหมอกและน้ำค้างในยามเช้าซึ่งปรากฏชั่วขณะและไม่นานก็หายไป แต่ในช่วงชีวิตของเราเราต้องเชื่อในพระเจ้าและเตรียมตัวรับความรอด หากเราไม่ประกาศใครจะได้ยินข่าวดีแห่งความรอดคะ พวกเขาจะเข้ามาสู่ศิโยนได้อย่างไรคะ เรามีหน้าที่แทนพระเจ้าที่ต้องปลุกพวกเขาให้ตื่นขึ้นค่ะ ถ้าเราประกาศแล้วแต่เขาไม่ยอมมา ก็เป็นผลความคิดของพวกเขา แต่สำหรับเราแล้วเราต้องทำหน้าที่ของเราค่ะ พระเจ้าตรัสว่าเท้าของคนเหล่านั้นที่นำข่าวดีแห่งความรอดมาช่างงามจริงๆหนอ เพื่อตามหาบรรดาบุตรที่หลงหายจากสวรรค์ แม้กระทั่งพระเจ้าเสด็จมาและก่อนที่จะเสด็จกลับสู่สวรรค์พระองค์ทรงขอให้เราประกาศเทศกาลปัสกาแห่งพันธสัญญาใหม่ที่ทำให้เรารับชีวิตนิรันดร์และพ้นจากภัยพิบัติคือข่าวดีแห่งความรอดที่ทรงประทานแก่ศิโยนเมืองแห่งเทศกาล คนทำงานประกาศในที่ทำงาน นักเรียนประกาศในโรงเรียน ทหารประกาศในกองทัพ และแม่บ้านประกาศเพื่อนบ้าน ขอให้เราประกาศพระวจนะของพระเจ้าโดยเร็ว เพื่อให้คนมากมายหนีไปยังศิโยนและมาสู่ความรอดได้ ผ่านการนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรักและรางวัลมากมายจากพระเจ้าค่ะ